โอ้ ใส่น้ำตาลหลายแท้
โกินบ่ใหญ่
อ้ มันใส่น้ำตาลหลายเลย
มันบ่แซ่บบ่
กินดูบ่ได้ กินได้บ่ มันสิออกจั่งใด๋น่ะ รสชาติมัน
โอ้ ก็ได้เนาะ แซ่บ อร่อย
มากินเบิ่ง
กินเบิ่งก่อน
กินเบิ่งได้แล้ว
มึงจะส่งไปหาวิทย์เบิ่งเด้
อ เออ ส่งไปเบิดแล้ว ส่งไปทั่วโลกเลย
ใส่น้ำปลาอยู่บ่บาดนี้
กินเบิ่งน่ะ น้ำตาลหลายๆ น่
ะ น้ำปลาวะ
โอ้ อร่อยวะ
ออกจั่งใด๋รสชาติ
อร่อย อร่อย
ออกหวานบ่
อร่อย
เป็นจั่งใด๋ มันหวานบ่
ใส่น้ำปลาหลายมันบ่สิเผ็ด
อร่อยวะ
เอาบักนาวใส่บ่
เออ
บักนาว
พริกไทยนี่ พริกไทย
เออ พริกไทยยังคนมักเว้ย เขามาแต่เทื่อเขาซื้อแต่พริกไทยไม่พอเด้ พวกแค่นั้น
ใส่ไปเลย
โอ้ เผ็ดเต็มเลยนะ บ่ยากหรอก ผมโดนบ่ได้บ่ บ่ยากเลยบ่เนี่ย ใส่ลาไปเนี่ย
มาแต่พริกไทยเด้
โอ้ พออยู่บ่นั่น
ฮะ
พออยู่
มาก็ใส่อีกนั่นน่ะ เออ ถ้ามักพริกไทยใส่เองนั่น
ฮะ
เค เค เค
เออ กินได้บ่เนาะบาดเนาะ
ได้ตั๊ว
แซ่บคือเก่า
ใส่น้ำปลาอีกเด้อ
เออ